สวัสดีครับ มาเจอกัน ในช่อง The Khunpon Studio นะครับ วันนี้เราก็ จะมาทำการ แพ็ค หางหลังนะฮะ ทรง EVO6 นะครับ เราได้ทำการลงขายไว้ครับ ก็มีคนติดต่อซื้อมาแล้ว อันนี้ก็จะแพ็คกันนะ แล้วก็เดี๋ยว ทำการส่งนะครับ อันนี้ก็คน ลูกค้าซื้ออยู่จังหวัดสตูลนะฮะ ไปใต้เลย นะครับผม ตอนแรกไม่คิดจะขายนะฮะ ก็คือว่า คือรถเรามัน E-car ฮะทรง EVO 3 นะครับ มันก็เลย อันนี้มันมาตั้งแต่เราซื้อมาตอนแรกแล้วนะฮะ ใส่มาตลอด ตอนเล่นครั้งแรกยังไม่รู้นะ EVO 3 E-car อะไรนะ พอรู้แล้วมันไม่ใช่รุ่นมันนะฮะ แล้วก็ ตัดสินใจขายนะครับ อย่างตังค์ไม่มีด้วย <laughs> โอเคนะ ตังค์ไม่มีด้วยก็เลยขายนะครับ โอเค เดี๋ยวมาแพ็คของกัน แล้วก็เดี๋ยวไปส่งกันนะครับผม ลูกค้าต้องการส่งฟาสนะครับแฟดนะ หรืออะไรสักอย่าง สีเหลืองๆของติ๊กๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาแพ็คของกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปส่งกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ แข่งกันนะครับ เอาลูกทีมมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอเค ส่งได้แล้วนะครับ โอเค ข้อความขึ้นเลยนะ ของมันเข้าหมายเลขเราอยู่แล้ว โอเคครับผม ส่งได้แล้ว จ่ายตังค์ ไหนโชว์ไปเสร็จนะครับ เดี๋ยว โชว์ไปเสร็จมาดูหน่อย ดูไกลๆนะฮะ โอเค ส่งเรียบร้อยแล้ว